สวัสดีค่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเครื่องทำอะไร
เครื่องทำสายไหมค่ะ
ไม่สาย
สายไหมค่ะ
ไม่สาย
เครื่องทำสายไหมค่ะ
ไม่สาย
อ่าโอเคเก็บไม่ต้องทำแล้วค่ะ
ใครไม่เคยดูคลิปน้องพิมพ์ทำทำใส่ใหม่นะคะนี่
ไหม ไม่สายค่ะ
นี่นะคะครั้งที่แล้วค่ะเพื่อนๆเห็นน้องพิมพ์ทำแบบใส่ไหมธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะเขานี่เลยค่ะ
ทำไมคะ
เด็กจิ๋วนะคะส่งคุณแม่ไปเป็นตัวแทนค่ะ
ไม่ใช่หรอ
ส่งไปเรียนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะทำดอกไม้แบบเป็นแปดชั้นตลบหยิกไปหยิกมาสิบชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรึกษาคุณแม่ยังคะที่พูดออกไปอะค่ะ <laughs> คุณแม่ไปเรียนอะไรเราไปดูที่เขาขายอะตอนนั้นที่ไปสวนสนุกที่ไหนเราเห็นเขาทำใช่ไหมคะ
ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำใส่ไหมใช่ไหมคะเราต้องมีน้ำตาลค่ะแต่น้ำตาลเราต้องทำให้มันเป็นสีชนะเราใช้สีผสมอาหารนี่เลยค่ะ
เขาบอกว่าสามารถหยดลงไปแล้วเขย่าเขย่าแล้วมันจะเป็นสีได้แล้วเลยจะลอง
อ๋อเคยทำแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยนี่ครั้งแรกเราจะเจ๊งไหมคะค่ะนะคะ ขอร้องนะคะ ลูกค่ะ ขอร้องค่ะ
คุณแม่จะลำบากดิ
ไม่ลำบากค่ะ คุณแม่ตักได้ค่ะ เราหลอดนมมานะคะ มา จึง อ่าสองหยดสองหยดสามหยด โอเคแล้วก็มัดกับมัดมัด มัดป่องๆนิดนึงค่ะ มัดป่องๆอืมอันนี้นะคะ คุณแม่เคยช่วย อีตุค่ะอาม่าอาม่าพี่สาวของอาม่าขายบัวลอยค่ะ แล้วก็มัดป่องมัดเก่งมากเลยนะคะ ป่องนิดนึงนะปุ้มยาวอ่ะเร็ว ให้เขายาว
แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อเสาเขย่าไปเขย่ามา
อุ้ยเป็นฟ้าแล้วอ่ะ ฟ้าแล้วจริงๆด้วยฟ้า เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมใส่ไปแค่นิดเดียวก็ฟ้าเยอะเลย ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วค่ะฟ้าค่ะ
ครั้งแรกก็สำเร็จนะคะ
นี่ ฟ้าเนียนเลย
ท่านผู้ชมรู้ยังยังคะว่าน้ำทำไมน้ำถึงใส่สีนี้มาเพราะว่าพอเขย่าแล้วมันกุ้งกิ้ง
<laughs> อ่ะเข้ากันแล้วค่ะไหนมาดูซิ
เริ่มทำน้ำตาลให้เคมูลแล้วนะคะตอนนี้ถึงหน้าที่เคมูลทำดอกไม้ค่ะอ่ะเริ่ม
จะทำได้ไหมป๊า
ทำได้สิ
นี่
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราต้องวอร์มเครื่องก่อนค่ะ
<laughs> เด็กจิ๋ว
นี่ไม่ได้ใส่ออกมานะคะใส่ป้องกันค่ะเราลองเขย่าสีฟ้ากับสีชมพูเข้าไป
ไม่ อุ้ยเป็นสีม่วงเลยอะ
อุ้ยขยับสองทีก็เป็นสีม่วงนะ
เออสวยเลยอะค่ะ
ไหนขอดูนะแค่เด็กจิ๋วคะเหมือนกัน สวยค่ะสวยค่ะ
อ่าเราก็เลยได้สีม่วงเพิ่มมาอีกสีนึง
ยังไม่เนียนนะคะ
ไหนดูซิเนียนยังคะ เนียนแล้วแป๊บเดียวก็เนียนเลยนี่เอามาตอนนี้นะคะเราก็มีน้ำตาลสามสีแล้วนะคะ ชมพูฟ้าม่วงอ่าสีฟ้าก่อนใช่ไหมคะเราก็ตักหนึ่งช้อนนี่นะคะลงไป นะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ อ่า โอเค
ถ้าลูกค้าถ้าเกิดเราทำเป็นดอกไม้สำเร็จเปิดร้านกันนะคะ
เปิดร้านขายไหวแล้วลูก แม่ว่ามันจะยากไปนิดนึงนะคะ
บนหน้าบ้านนะคะเอาเครื่องนี้ไปตั้ง
เครื่องเล็กจิ๋วเนี่ยเหรอ ยายมาแล้วค่ะป้าบอกว่าแม่ให้ทำให้เป็นกลมๆแบบเหมือนดอกไม้แม่จะทำได้ไหมคะ ท่านผู้ชมคะ
แล้วแคมูลไม่เห็นมีสีอะไรคะ
เนี่ยสีฟ้าอ่อนมากอ่ะแสดงว่าสีเวลานั้นต้องเข้มมากเนาะ สีฟ้ามันร้อน
ใช้ได้ค่ะแคมูล
ใช้ได้ใช่ไหมเอ๊ะทำไมมัน แล้วหลังๆทำไมมันเป็นก้อนแข็งๆอย่างเงี้ยล่ะป้าเอาไม้มาทำเป็นดอกไม้ค่ะ จะทำได้ไหมคะ อุ้ยติดเลยค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะเนี่ยป้า มันติดเพราะว่ามันต้องใหญ่กว่านี้มากนี่ยังเล็กอยู่นี่เดี๋ยวเอาปั่นอีกชั้นหนึ่งนะคะ
เคล็ดลับที่แคมูนเพิ่งคิดออกนะ
ถ้าเกิดว่าเราเอาไม้เนี่ยจิ้มลงไปเฉยๆอ่ะมันจะติดค่ะมิน่าแม่เห็นที่ร้านเขาเหมือนชุบน้ำอะไรสักอย่างที่เอาน้ำเปล่าลองชุบดูเอาติดเลยค่ะ โอ๊ยตายแล้วแง่
<laughs>
ป้าป้าทำไงดี
ไหนเป็นกลีบยังคะ
ติดไป เอาติดไปก่อนแล้วกันใส่ชุบน้ำไม่เยอะพอเนี่ยเมื่อกี้ชุบแล้วมันก็เป็นกลีบพอได้นะเป็นกลีบพอได้แต่ต้องชุบน้ำเยอะๆขำอะไรอ่ะ เนี่ยได้เป็นกลีบดอกไม้ไหมอ่ะ
ได้ได้ค่ะมูลได้ค่ะแคมูล
พอได้ใช่ป่ะแต่อันนี้มันไม่ออกเป็น <laughs> อันนี้ถือแป๊บหนึ่งเร็วๆเอาสีม่วงฉันต่อไปแล้ว อ่าโอเคพอแล้วนะคะ โอ้แล้วอย่าเอามือเข้าไปค่ะลูกมันร้อนมากมันร้อนมากอ่ะชิมชิม นี่ค่ะ เป็นดอกไม้ไหม
แค่คุณคะที่จริงแล้วนะคะในพิมว่าไม่ต้องทำดอกไม้ก็ได้ค่ะ
จ๋า อ้าว
นี่แค่กินน้ำตาลเฉยๆ
อ้าวมาหลอกให้แม่ทำดอกไม้แล้วคะ อย่างนี้เราก็ใส่แล้วก็หมุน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 ออกมากินหมุนหมุนหมุนออกมากินดีกว่าอย่างนี้แม่แบบว่าไม่ต้องไปทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บกัน
อืม
อร่อยเท่าดิสนีย์แลนด์ไหมคะเนี่ยที่เราทำเนี่ยค่ะอันฝีมือแม่กับฝีมือที่ดิสนีย์แลนด์ไหนอร่อยกว่ากันคะ
ดิ
ฮะ
ที่แม่
ดิสแม่ แม่หรือดิสนีย์
ลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ บาย สวัสดีค่ะ